เดี๋ยวเราไปคนต่อไปกันเลยนะ คนนี้คือใคร เฮ้ย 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 คนนี้เอาไว้ก่อน Save the best for last <laughs> โห กลับกันมาเจอกันไวมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Korrevieww Channel นะคะ วันนี้ขอรีบมาแล้วก็รีบจะรีวิวให้เพื่อนๆดู เพราะว่ามีน้องๆ inbox เข้ามาว่า พี่ขอคะสนใจที่จะทำ react YouTuber ที่ร้องเพลงเพราะแบบร้อง cover เพราะบ้างไหม ซึ่งขอก็แบบ
มีในใจอยู่แล้วส่วนตัวบ้างอะนะก็เลยแบบเออเออเออไหนขอมาทำหน่อย
แล้วก็น้องส่งมาประมาณ สามถึงสี่ คน ไปส่งมาแล้วว่าน่ารักจิ้มลิ้มมากๆ เพราะฉะนั้นคือเราก็จะไปทำ react กัน แต่ว่าบางเพลงอะขอยังไม่เคยดู แต่ก็มี subscribe เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องๆทุกคนที่จะ react วันนี้เลย ก็ถ้าอ่านชื่อใครผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า แต่ขอก็ไม่รู้ว่านี้จะตื่นเต้นอะไรบ้างไหม แต่ว่า เอ็ม วี พี ของคลิปวันเนี้ย สุดยอดมากเลยทุกคน ไปดูกันเลยนะคะ คนนี้ชื่อน้องเอ๋ย เอ้ย ใช่ปะ ขออ่านถูกปะ เอ๋ย เอ้ย น่ารักมากเลยอะ น่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำ
อยู่คนเดียวมานานหลายปี ไม่มีใครเข้ามาสักที แต่ชีวิตก็ยังเดินต่อไป จนเจอเข้ามาอยู่ในหัวใจ แต่งเรื่องราวเติมสิ่งที่หายไป
น่ารัก ให้
ให้ชีวิตมีความหมาย แต่สุดท้ายแล้วเธอมาบอกกับฉันว่าเธอแค่ยอมไม่มีอะไร เกินกว่าคนทั่วไปก็ขอให้หยุดไว้ เป็นเพียงแค่คนคุ้นเคย ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้นเธอไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกัน มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว ที่อยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกัน นั่นเพียงฉันแค่คิดไปเองใช่ไหม แล้วที่เธอกอดอุ่นไอที่ได้บอกฉันที่ว่าจริง หรือฉันคิดไปเอง
อุ้ยเพราะอ่ะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาคือใครเนี่ย เปิดวาร์ปนะคะ เปิดวาร์ป นี่น้องเอ๋ยเอ้ย หู เขามีคน sub ในช่อง YouTube ของเขานะ เก้าแสน
Two thousand years later.
เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันคน น่ารักมาก อายุเท่าไหร่เนี่ย อืม มี ไอ จี ด้วยนะ มี ไอ จี ด้วยนะ อันนี้คือ ไอ จี น้องนะคะ มีเพลงอื่นไหม เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเพลงอื่นอีกสักนิดนึงไหม น่ารัก เอ๋ยเอ้ยเหรอ
ให้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านในแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจอย่างแรง
หวานมาก หวานมาก
ให้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วหลงไหลอย่างแรงก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วแลงกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป
โอ้ย ไม่คิดว่าเราจะเสียอาการกับ ลิซ่าแบ็คพิงค์แล้วเราต้องมาเสียอาการกับ
ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแรงครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหมจะไม่ยอมแย่งกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้นจะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียวเหนียวหลบได้ไหมเพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกันฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
ยูทูบเบอร์ คนจริง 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 น่ารักอ่ะ น่ารัก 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 น่ารักมากเลยอ่ะ น้องเอ๋ยเอ๋ยน้องเอ๋ยเอ๋ยนะ น้องเอ๋ยเอ๋ยเดี๋ยวพี่จะ เอ่อ ทำไงดีอ่ะ พี่กด subscribe เลย subscribe เลย เออกดกระดิ่ง กดกระดิ่ง กด กด กดให้หมดเลย กดให้หมด กดอันไหนเนี่ย กดอันนี้ เออ ไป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 น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวไว้พี่จะมาย้อนดูนะ เออ เดี๋ยวคนต่อไป คนต่อไป อันนี้คือแบบที่น้องๆในเพจขอรีวิวเขา list มาให้นะ ขอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน อันนี้คือใครอะชื่อเพลงความหวานของลุลานะคะ cover by เจมี่มุกจีน่า คนไหนเจมี่ คนไหนมุกจีน่า
แล้ว
เฮ้ย ยัง อะไรอะไร เอาใหม่เอาใหม่
แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอน่ะสำคัญมากเพียงใดฉันความรู้สึก
แก๊งเด็กแก๊งเด็ก เดี๋ยวพี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้นะ
เพราะว่าตอนนี้เธออยู่แสนไกล
ปกติเขาร้องกันสามคนเหรอ
คิดถึงเธอทุกครั้งฉันยังคงเสียใจและร้องไห้ฉันคิดว่าเธอไว้เธอรู้ไหม ฉันทำไม่ได้ ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้
น่ารักเนาะ
กลับมาหาฉันที
เป็นแบบแก๊งเด็กที่น่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ
ได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที
อุ้ยเขาทำท่าเหมือนเราเลยอ่ะ เอ้ยจบแล้วเหรอ ทำไมมันสั้นจังอ่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนี่ช่องเขา ชื่อน้องเจมี่มีโอนะโหคน sub น้องห้าหมื่นสามพันคนเนี่ย เดี๋ยวพี่กด subscribe ให้นะคะที่รัก เอ๊ะพี่กดกระดิ่งด้วย ไป เดี๋ยวเราไปคนต่อไปกันเลยนะ คนนี้คือใคร เฮ้ย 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 คนนี้เอาไว้ก่อน Save the best for last <laughs> เขิน คนต่อไปนะคะ คนต่อไป โอ้ เขามีคนฟอเก้าแสนสามหมื่นห้าพันคน โอ้ ตอนนี้น้องสวยมากเลย โอ้ เอ้ย เรากดไลค์แล้วดีกว่า เรากดกระดิ่งให้ด้วย โอ้ เราเพลง เพลงล่าสุดที่น้องร้องเลย โอ้ น้องโตขึ้นแล้ว เมื่อกี้ สองพันสิบห้า อันนี้ สองพันยี่สิบ น้องขนมรูเวอร์ชัน สองพันยี่สิบ
เธอไม่เคยโกหกอะไรฉันเลยเธอไม่เคยทำสิ่งที่ดูไม่จริงใจ
เป็นสาวแล้วอะ น้องเป็นสาวแล้วอะ สวยด้วยอะ มีวาร์ปไหมใน ไอ จี
ก็เธอมาทำให้ฉันดูเหมือนเป็นคนสำคัญ
อ้าวเขาล็อกไอจีปะ
ก็อันที่จริงก็เป็นแค่เพียงแค่คนที่รู้ไม่เท่าทัน บังอาจไปเพลอใจ ก็พอได้รู้ตัวเองอีกทีในวันที่สาย สุดท้ายไอ้คำว่าจริงใจ
นี่คือเพลงของแพนเค้กอะแพนเค้กตั้งแต่สมัยขอแบบ
ใครทั้งหลาย ก็ได้มันไปจากเธอ
ยังแอบรักรุ่นพี่อะ <laughs> รู้ว่าเธอน่ะ
รู้ว่าเธอน่ะจริงใจ
ใจ
แต่ก็ไม่เคยจริง
โอ้เสียงใสมาก
จัง ฉันไม่ควรไปหวังอะไรลมลมแรงแรงๆจากเธอ เพราะว่าเธอน่ะจริงใจ แต่ก็ไม่เคยจริงจังกับใคร ไม่รักก็ควรจะบอก
เออ ถ้าไม่รักก็บอกดิ
เพราะว่าฉันมันดูไม่ออกว่าเธอไม่มีใจ
ดูไม่ออก บอกเลย <laughs> ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นทุกคลิปเลย
เธอยังมาเป็นห่วงยังดีสักกว่า
เฮ้ยน่ารัก น่ารัก มา คนต่อไป คนนี้ คนนี้เราชอบมาก เดี๋ยวเรากดกระดิ่งให้น้องก่อนเลย คนนี้เราชอบมาก ชื่อน้องมอส ที่หนึ่งในใจเลยฝั่งหญิง ไป น้องมอสนี่สุดจริง คือทุกคนต้องได้รู้จักน้องมอส ถ้าใครยังนั่งดูขอรีแอคอยู่ให้พิมพ์ไปเลยว่า M O S T I N N ใช่ปะอ่านว่ามอสตินอะไรสักอย่างปะแต่น้องมอสคือแบบ
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้ค้งหนาวกว่าคืนไหนไหน
คืนนี หนาวกว่าคืน
ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่มันผ่านไป
ฟังแล้วเศร้าอ่ะแบบ
เท่านั้น
น้องมอสทำให้ฟังแล้วเศร้ามากเลยแต่แบบชอบมากเลยอ่ะพี่ชอบหนูมากเลยพี่ไม่รู้จะบอกหนูยังไงเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ใต้ใต้คลิป
เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ
พี่จะพิมพ์ไปให้หนูรู้ว่าพี่ชอบมาก
อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น
ร้องเพลงฝนตกไหมตอนนี้ประเทศสุราษฎร์ฝนตกอีกแล้วนะตกทุกวัน
เท่านั้น แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
อ้าว ขอนักร้องนำอีกแล้วอ่ะจะร้องท่อนต่อไปอีกแล้วไม่ได้ ฟังฟังคนนี้ต้องฟังคนนี้ต้องฟังคลิปมันจะนานไหมอ่ะไม่เป็นไรเนาะ เหมือนแบบเหมือนมาช่วย เพิ่มยอดวิวให้เขาอย่างเงี้ยใครๆที่รักและเอ็นดูขอนะคะก็ต้อง มาสนใจในสิ่งที่ขอชอบหน่อยขอชอบหลายอย่างไงขอชอบรีวิวเพราะฉะนั้นคือวันนี้ขอมารีวิวยูทูบเบอร์ที่ร้องเพลงเพราะ ไป
อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรกลัวเธอจะไม่สบายเท่านั้น
กาชื้นและคืน
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม ล่ะคนคนนั้น
ดูแลเธอ
ดูแล เธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้ม ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
โอ้ยเพราะมากเลยอ่ะ คือมอสทำให้เพลงนี้เศร้าไปกว่าเดิมอ่ะ แต่ขวัญไม่อยากจะบอกว่า แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่เปล่า เฮ้ย อะไรวะ ขอดูน้องมอสอีกสักเพลงได้ไหมอ่ะ อีขวัญชอบจังเลย เอ้ย แต่ว่า channel น้องมอสคนตามเกินแสนนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน K subscriber พอดีเลยนี่เขามีวาร์ป Instagram นะคะ มอส ที ไทนี่ไทนิสะทิอ่านไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวอ่านชื่อน้องผิด แล้วก็มี Facebook Page แล้วก็มี Twitter นะ เดี๋ยวพี่ขอจะไปตามทุกอันเลย แล้วพี่ก็จะไปพิมพ์หาทุกอันเลยให้หนูรู้ว่าพี่ชอบหนู คนต่อไปนะคะ คนต่อไปนะคะ โอ้ เอ็ม วี พี ของคลิปนี้ คือน้องป๊า แล้วทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมขอ
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยเป็นปน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ใคร สุดท้ายใจก็รุน ยิ่งเจอคอยมาปนจนต้องรักเพียงแต่เธอคนเดียว ก่อนนั้นอยากใช้ชีวิตลำพังไม่ต้องฟังไม่ต้องห่วงไม่ต้องแคร์อะไรชีวิตสบายไม่มีใครก็ไม่ตายอ่านใครไม่มีใครก็ไม่มีภาระไม่ต้องชี้ไม่ต้องจากก็ไม่มีนะครับจนวันนี้ได้รู้จักความรักก็เพราะเธอ Oh มันดีกว่าที่คิด
มันดีกว่าที่คิดอะป๊า
มันดีต่อหัวใจ
มันดีต่อหัวใจพี่ด้วย
เพราะเธอเลยใช่ไหม
เออ
หัวใจเลยเป็นปน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ใคร สุดท้ายใจก็รุนยิ้มเธอคอยมาปนให้ฉันรักเพียงแต่เธอคนเดียว
ไม่ไหวอะหุบยิ้มไม่ไหวอะมัน เพลงอื่นไหม ดูดีว่าเพลงอื่น
จะไม่ให้หลงให้ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเพ้อเพ้อไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นเธอคือความฝัน
ไม่รู้จะเอามือเอามือไว้ตรงไหนดีวะ
ลมลมแรงแรงเรื่อยไป
เดี๋ยวขอดูอีกอันนะ เออไม่ไหวแล้ว น่ารักมากเลยอ่ะ ผู้ชายยิ้มน่ารักมากเลยอ่ะ ผู้ชาย คือผู้ชายไม่ว่าจะเป็นคนไหนในโลกอ่ะ ถ้ายิ้มอ่ะ <laughs> ผู้ชายยิ้ม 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 ดีมาก เขาจะทำให้เรายิ้มได้ทุกเพลงไหม มันไม่มีทางที่ผู้ชายจะทำให้เรายิ้มได้ทุกเพลงอะเนาะ มันไม่มีทางอะเนาะ
ไกลเกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป
อืม
มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้จน อยากจะหยุดหายใจ
เขายิ้มกับใครวะ ขอจะเอามือไว้ตรงไหนดิกอดอกกอดอก
มันไกล จน มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไง และฉันไม่เคยเข้าใจ จะหยุดตัวเองเพื่อใคร
พอก่อน <laughs> น้องปาร์ค นะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกัน มัน มัน มันจะไปกันใหญ่แล้ว ไว้ขอมาทำ reaction ใหม่ก็ถ้าใครสมมติว่ามีคนที่เป็น ยูทูบเบอร์ที่ cover เพลงแล้วแบบ เสียอาการอะไรเงี้ยก็พิมพ์หรือว่าทักแชทเพจมาได้นะ อืม ก็สำหรับวันนี้ขอก็ให้ไปฟินๆกัน สี่ห้า คนนะคะ ส่วน เอ็ม วี พี วันนี้ก็คือคุณปาร์คเมโลดี้นะคะ ฝากไปกดติดตามช่อง Melody Sound ด้วยนะคะ ของน่าจะของเขาปะ เขามี เขามีไอ้นี่ปะ อ่า เขามี เขามีปาร์คเมโลดี้ อ่า เรากดแล้ว กดแล้ว เอ้า เขามีช่องของเขา เขามีช่องของเขา ปาร์คเมโลดี้ ปาร์คเมโลดี้ คนติดตาม หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน คนนะคะ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน คน ฝากไปกดไลค์ กดติดตาม กด sub ให้น้องด้วยนะคะ เฮ้ย เขามีแบบ อ๋อ เขามี เขามีช่องของเขาที่มีคลิปแบบ vlog อะ vlog ด้วย โอ้ มีแกะกล่อง มีรีวิวอะไรเยอะแยะเลย ส่อง TikTok น้องปาร์คส่อง TikTok เอ้ย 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 ไปทุกคน ทุกคนนี่เปิดวาร์ปให้แล้วเยอะแยะเลย ไปนะ ไปนะ ไปกดติดตามน้องปาร์คด้วยนะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ เอ่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้ขอทุกคลิปเลยนะ ก็ขอสัญญาว่าขอสัญญาทุกคลิปเลยอะขอไม่สัญญาแล้วได้ไหมขอไม่สัญญาแล้วจะใส่หูฟังทำไมขอไม่สัญญาแล้วขอเอาเป็นว่าขอขอบคุณนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องขอรีวิว Channel ด้วยนะคะ K O R R E V I E W สองตัวเออ Channel นะคะใน YouTube นะคะ ก็หวังว่าปีหน้าเป็น vision ของขอแล้วกันว่าปีหน้าจะได้คน sub หนึ่งพัน คนขอก็ชื่นใจแล้วอะเออขอจะทำคลิปแบบนี้ให้ดูบ่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะให้ขอรีวิวอะไรก็พิมพ์ไว้ได้นะคะ จะ inbox มาในแชทเพจก็ได้อะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือขอต้องขอตัวลาไปก่อน เอ้ย แต่ว่าวันนี้ขอจะมาให้ดูเสื้อคือครั้งที่แล้วมีคนบอกว่าเสื้อที่ใส่ที่เป็นสีชมพูเหลืองอะสวย วันนี้ขอใส่สีแดงมาเห็นปะขอใส่สีแดงมานะคะ เป็นเสื้อแบบมีกระดุมเป็นคอปกนิดนึงให้ดูให้ดูดูน่ารักไหม ตัวนี้ไม่ไม่เท่าไหร่เองนะ เดี๋ยวขอเปิดวาร์ปให้เป็นสำหรับใครที่อยากให้ขอช่วยขายอะไรหรือว่าเป็นเหมือนชุดหรือเครื่องประดับอะไรส่งมาให้ขอได้นะ ส่งมาให้ได้นะ นี่ขอขึ้นวาร์ปให้ตรงนี้เลยนะคะปึ๊บ เอ็ม เอ็ม Store จุด The Original นะคะ เขาก็จะมีเสื้อแบบให้ดูเยอะๆอ่ะ เออ ขอก็สั่งมาจากร้านนี้แหละ ไม่แพงไม่แพงนะ ก็ขอบคุณร้าน เอ็ม เอ็ม Store ด้วยนะคะ จริงๆขออุดหนุนเขา แล้วเขาก็เหมือนมาขอบคุณว่าแบบใส่เสื้อเขาออกคลิปครั้งที่แล้วนะ ก็ไม่เป็นไรก็ช่วยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอรีวิวก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจขอรีวิวด้วย แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วก็วันนี้ขอไปจริงๆแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไม่มีคำคมอะไรอ่ะ มีแต่ใจให้ไปได้ไหมคะ ไปก่อน